เรื่องต่อมาครับพี่น้องทุกครอบครัว ต้องมีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปทุกเดือน ถ้าครอบครัวไหนไม่มีรายได้เลย ต้องได้เงินเติมเข้าไปในบัญชีของครอบครัว ทุกทุกเดือน เดือนละ 20,000 บาท 20,000 บาท 20,000 บาท เอาบ่ครับพี่น้อง ครับ ต่อไปพรรคเพื่อไทยมาไม่มีคนจนนะครับ ครอบครัวไหนไม่มีรายได้เลยได้เดือนละ 20,000 บาท 20,000 บาท ส่วนครอบครัวที่มีรายได้ 7,000 บาทก็ได้เติมเข้าไปเดือนละ 13,000 บาท 13,000 บาทให้ครบ 20,000 บาทนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำพี่น้องตากแดดตั้งแต่เช้าฮอดแรงแค่ผมตากแป๊บเดียวกันเหงื่อตกนะครับพี่น้องทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพรรคเพื่อไทยจะคืนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เป็นคน ให้กับพี่น้องแรงงาน ปัจจุบันได้ค่าแรงงานวันละ300กว่าบาท400กว่าบาทพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลค่าแรงงานขั้นต่ำวันละ600 บาทเอาบ่ครับพี่น้อง ประเทศเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นเขาค่าแรงขั้นต่ำวันละ 2,200 บาทแต่บ้านเรา300กว่าบาทอยู่นั่นคือทางพรรคเพื่อไทยต้องมาทำให้กับพี่น้อง คนที่จบปริญญาตรีต่อไปนะครับจะได้เงินเดือนเดือนละ 25,000 บาทเอาบ่ครับพี่น้อง ราคายางพารากิโลละ60 บาทขึ้นไปเอาบ่ครับพี่น้อง พรรคเพื่อไทยต่อไปจะส่งออกยางพาราเพิ่มอีก 70% ปัจจุบันนี้ส่งออก 30% จะส่งเพิ่มอีก 70% ไปประเทศจีนและคุยกับประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซียให้ราคายางพาราของพี่น้องสูงขึ้นให้ได้ราคาสูงๆพี่น้องปลูกยางพาราจะได้ร่ำรวย